ต่อไปพ่อหลัง ต่อจากแม่เปิ้ลก็คือพ่อหลัง
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday ตัง
ยังไม่ได้ขอพรเลยเอาเป่ารอแล้วอ่ะ ขอให้พี่เพชรใหม่เป็นเด็กดี ไม่ดื้อ ยังขอพรจบก่อนสิแล้วค่อยเป่า
เออให้แม่
เอาเป่าไม่ติดแล้วอ่ะ
ให้แม่ขอพรเสร็จก่อน
หมดแล้ว
แก๊สหมดละเออขอให้พี่เพชรใหม่ไม่ดื้อไม่โซนพี่เพชรใหม่
นี่ไง
มี
ดูเขาจะทำเค้กอยู่โอเคไหม
ขอให้เทไทยเป็นเด็กดี
จานเล็กอะไรอะ
ขอให้ โอ้ยมาจบสักกำ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ติดแล้ว
อ่ะ
แล้วก็ไม่มือตัวเองเลย
สุดท้ายละสุดท้ายละเอ๊ะ
ต่อไปของพ่อ
แล้วก็ซีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสุดท้ายละขอสุดท้ายละอ่ะขอให้ทุกๆคนในครอบครัวแข็งแรง มีสุขภาพดี ไม่เจ็บไม่จน สาธุสาธุสาธุ